ท่านที่เป็นหนี้นอกระบบและเป็นลูกค้าของธกส.ฟังทางนี้เลยครับทางธกส.ครับได้ร่วมกับโครงการนะที่เป็นโครงการของภาครัฐล่าสุดนะเกี่ยวกับ สินเชื่อ หนี้นอกระบบนะใครที่เป็นหนี้นอกระบบนะวันนี้ครับ ธกส.เขาให้ท่านกู้ได้นะครับวงเงินเนี่ยสูงสุดถึง 500,000 บาทเลยทีเดียวรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับสินเชื่อนะสินเชื่อของทางธกส.นะโครงการหนี้นอกระบบนะทางภาครัฐเองเนี่ยเขาก็ออกมานะครับมี2สถาบันการเงินนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้นะเป็นสถาบันของภาครัฐก็คือออมสินแล้วก็ธกส.นะครับสำหรับออมสินผมทำคลิปไว้แล้วนะลองไปดูก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของธกส.ครับโครงการนี้ครับมีชื่อว่านะโครงการระบบ หนี้นอกบอกธกส.นะคือถ้าเราเป็นหนี้นอกก็บอกธกส.วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ครับก็คือเพื่อชำระหนี้นอกระบบที่เกิดจากการเกษตรนะของภาคเกษตรกรนะหรือคู่สมรสหรือบุตรหรือบิดามารดาของเกษตรกรนะครับหรือบิดามารดาของคู่สมรสซึ่งอยู่ในความอุปถัมภ์ของเกษตรกรนั่นหมายความว่าเราสมมติเราเป็นเกษตรกรนะครับคู่สมรสเราก็ได้นะครับหรือบุตรเราก็ได้หรือบิดามารดาของทั้ง คู่สมรสของเราเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ เงื่อนไขเป็นยังไงนะครับเงื่อนไขเนี่ยหนี้นะหนี้ต้องหนี้ที่รับการความช่วยเหลือนะต้องเป็นเจ้าหนี้ที่ไม่ใช่เป็นสถาบันการเงินนั่นก็คือหนี้นอกระบบนั่นเองนะครับและเราเองครับต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถสร้างรายได้ทางการเกษตรหรือรายได้จากทางอื่นเพียงพอต่อการชำระหนี้นั่นหมายความว่าเราสามารถจ่ายหนี้เขาได้นั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าโยกไปแล้วเราก็ไปเป็นหนี้เขาเพิ่มอันนี้ก็ลำบากนะครับกรณีลูกค้าที่มีอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปนะครับกำหนดให้มีทายาทนะครับหรือบุคคลในครัวเรือนอย่างน้อย1คน เป็นลูกหนี้ร่วมเป็นลูกหนี้ร่วมคือไปเป็นลูกหนี้ร่วมกับทางธนาคารนะครับ เพื่อจะไปปิด หนี้จากนอกระบบมาแล้วมาเป็นหนี้ให้กับทางธนาคารนะครับเพื่อจะดำเนินการในการผ่อนจ่ายต่างๆดอกเบี้ยมันก็จะถูกกว่าด้วยเนาะนะครับเงื่อนไขครับเงื่อนไขการเข้าร่วมก็คือว่าวงเงินกู้ได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 500,000 บาทเลยทีเดียวนะครับมีกู้ได้สูงสุดนะไม่เกิน 500,000 นะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ MRR บวก3นะครับซึ่งปัจจุบัน MRR เนี่ยก็อยู่ที่6 จุดนะ 6.973 นะครับเอากลมๆก็คือว่าดอกเบี้ยก็จะอยู่สักประมาณ 10% ละกันนะถ้าจากตัวเลขนี้นะครับก็3บวกกับ 6.975 ก็เป็นประมาณ 9.975 ผมตีกลมๆไปสักประมาณ 10% ก็ยังถูกกว่านะถูกกว่าในส่วนของที่เป็น หนี้นอกระบบที่เป็นร้อยละ20ร้อยละ30โอ้หนักหนักมากนะครับ ระยะเวลานะระยะเวลาในการชำระคืนก็อยู่ที่ 10 ปีเท่านั้นเองและพิเศษก็คือขยายไปได้อีก 2 ปีก็คือไม่เกิน 12 ปีนะครับข้อมูลที่ท่านต้องเตรียมครับ 1 ก็คือบัตรประชาชนนะครับ2ก็คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและที่อยู่ติดต่อได้นะเบอร์มือถือนะครับภาระหนี้นอกระบบทั้งหมดนะครับหลังจากลงทะเบียนแล้วธนาคารจะติดต่อกลับท่านทางช่องทางที่ท่านให้มาก็คือเบอร์โทรนะท่านต้องรอรับข้อมูลด้วยนะครับ ช่องทางในการเข้าร่วมครับท่านสามารถเข้าร่วมโครงการนะทางออนไลน์นะครับที่ลิงก์นี้นะครับ info dev นะครับ info dev นะครับ .bacc นะ baac.tech นะครับหรือไปที่ธนาคารธกส.ใกล้บ้านท่านนะครับเพื่อแจ้งเรื่องว่าท่านเนี่ยอยากจะเข้าร่วมโครงการแก้หนี้นอกระบบนะครับท่านใครเป็นหนี้ครับและเป็นลูกค้าธกส.ครับเดินเข้าไปหาทางธกส.ได้เลยนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่นะถ้าได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุน ข่าวสารเรื่องของเศรษฐกิจการตลาดช่องทางในการสร้างรายได้นะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณครับ